สวัสดีค่ะวลากรสมุนไพรนะคะวันนี้พามาตะลุยดงว่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับว่านที่ทุกคนอาจจะขุ้นตาดูดีนะคะแต่ว่าอาจจะบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าไม้ต้นเนี้ยที่ปลูกเลี้ยงกันที่เป็นไม้มงคลเนี่ยแท้จริงแล้ว,วมีการกล่าวถึงปรากฏอยู่ในหนังสือว่านนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่านต้นนี้มีชื่อว่า ว่านบบตันค่ะว้านบบตันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าว้านปู่ย่านะคะเฟิร์นอันนี้ไม่ใช่นะคะพอปลูกเลี้ยงเขาด้วยความชุ่มชื้นเฟิร์นเขาก็เลยอยากมาเกิดด้วยว่านบทตันคือต้นนี้นะคะใบยาวๆเนี่ยเราเชื่อว่าบ้านเก่าๆหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีนะคะตามบ้านของคนที่ปลูกเลี้ยงกันมาแต่เก่าแต่ก่อนเลยนะคะ ว่านโบตันหรือว่านปู่ย่าเป็นไม้ในตระกูลตะบองเพชรนะคะลักษณะของเขาที่บรรยายบรรยายไว้ในหนังสือว่านนะคะเล่มนี้อันนี้หาโหลดได้ในเพจของตาเชยนะคะไม่ต้องลงทุนซื้อเพราะเล่มเนี้ยคือหนังสือว่านเนี่ยมีความมีความแปลกตรงที่ว่าพอยิ่งเป็นหนังสือเก่าราคาจะยิ่งสูงมาก ซึ่งเราก็ไม่จําเป็นต้องไปลงทุนขนาดนั้นเนาะในสภาวะเศรษฐกิจขนาดนี้นะคะหนังสือเล่มนี้รบรรยายเอาไว้ว่าว่านบตันหรือว่านปู่ย่าไม้วงกระบองเพชรลักษณะใบเหมือนใบพายแต่ยาวอยากบอกว่ายาวมากนะคะจนต้องหาโต๊ะมาวางเพาไม่อยากวางกับพื้นเดี๋ยวใบหักข้างริมใบเป็นจักมนมน อันนี้คือขอบจักลักษณะนี้คือขอบจักแต่มันจะมีขอบจักแบบแหลมขอบจักแบบมนนะคะว่านตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นขอบจักแบบมนก้านตรงคนต้นกลมคือถึงแม้ใบจะแบนแต่ก้านของเขาอะค่ะจะกลมนะคะถึงเขาจะแตกดอกออกหนอ่อก็จะออกที่ใบอันนี้นะคะดอกของเขา ปลูกด้วยใบก็เป็นแพร่พันง่ายดอกมีสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นโบตันที่จะถือว่าเป็นว่านเนี่ยดอกก็จะต้องมีสีขาวนะคะว่านนี้ดอกมีสีขาวกีบดอกสีม่วงอย่างนี้นะคะว่านนี้มีสองพันคือชนิดต้นและใบแดงชนิดหนึ่งกับชนิดต้นและใบเขียวอีกชนิดหนึ่งใบแดงตอนนี้เราปล่อยไปแล้วก็คือเหมือนอย่างนี้คะ่ะ ตอไบเขาจะเป็นสีแดงแป๊ะเลยแต่ว่าหลังถ้าเก็บได้อีกอาจจะถ่ายคลิปเพิ่มนะคะประโยชน์ว่านต้นนี้มีคุณบอกเอาไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่เจ้าของชะตาหรือเจ้าของว่านเนี่ยจะมีโชคลาภดีหรือไม่จากการออกดอกของว่านนี้ถ้ามีดอกก็จะบังเกิดลาภผลแก่เจ้าของว่าน โดยมากเจ้าของว่านมักจะทําการบูชารับขวัญการออกดอกของว่านนี้ตามควรแต่แก่อตัตภาพปกติดอกมักจะบานเวลาเช้ามืดหรือใกล้สว่างนั่นคือเป็นเหตุผลว่าทําไมทําไมเราต้องถ่ายแต่ดอกเหี่ยวกับดอกตูมนะคะเพราะในตอนกลางวัน,นดอกเขาจะหุบนะคะ พอบานเต็มที่แล้วก็โรยในเวลานั้นเองแต่ไม่ใช่โรยแบบร่วงหลุดไปทั้งดอกเป็นการหุบกลีบดอกต่ออารุณรุ่งของวันใหม่จึงจะบานใหม่อีกครั้งคือเขาจะเที่ยวบานตอนกลางคืนหรือตอนใกล้เช้าพอกลางวันเขาก็หุบกลางคืนก็บานใหม่เป็นสลับกันไปอย่างนี้นะคะเป็นอยู่อย่างนี้จนกว่าจะค,ครบกำหนดเวลาบานแล้วจึงเรื่องร่วงหล่นจริงๆมีการสังเกตว่า นับวันที่ดอกบานเนี่ยเราก็หุกอยู่อย่างนี้อยู่ที่เจ็ดถึงสิบวันนะคะการรับขวัญเท่าที่เคยเหตุทำกันมาเขาใช้ผ้าแพลสีแดงที่มีค่ามากๆไปผูกประดับไว้ที่คนต้นว่านหรือที่กระถางปลูกดูเป็นดังการประกวดความมั่งคั่งของเจ้าของว่านไปด้วยการปลูกเนื่องจากว่านนี้อาจแยกหน่อออกจากใบก็ได้ ฉะนั้นจึงใช้ใบปลูกก็ได้คือกลุ่มตะบองเพชรเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าใช้ใบหรือลำต้นปลูกได้เนี่ยอย่างเงี้ยนี่น่าจะไปแตะดินเข้าก็เลยเมันจะงอกต้นใหม่มันคล้ายๆการขยายพันธุ์จะคล้ายๆกับใบความตายง่ายเป็นก็ได้นะคะเพราะว่าใบเนี่ยทุกซอกใบเนี่ยทุกดิมจักของใบเนี่ยถาวัง ทาบไปกับพื้นดินนะก็สามารถที่จะเกิดต้นใหม่ได้เลยนะคะใช้ดินล้วนๆผสมกระเบื้องเผาไฟทุบแหลกเอามาเป็นดินปลูกใช้ดินคุมใบคือพอตัดใบออกมาก็เอาดินคุมใบค่ะแล้วก็น้ำรดพอชุ่มสักพักหนึ่งเขาก็จะงอกเป็นต้นนะคะก็เลยเอามาให้ดูว่าเป็นวันพยากร์โชคชะตาของเจ้าของผู้ปลูกและการรับ ขวานว่านในขณะที่ออกดอกและลักษณะธรรมชาติการออกดอกของว่านต้นนี้นะคะเราก็มีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายกันอันนี้คือโบตันดอกขาวแต่เป็นโบตันสายพันธุ์เล็กนะคะดอกเขาก็จะคล้ายแต่ไม่เหมือนเนะะทียบความต่างของขนาดใบแต่อันนี้จะออกดอกง่ายกว่าดอกดกกว่านะคะถ้าปลูกเลี้ยงเป็นไม้ประดับก็สามารถใช้โบตันดอกเล็กได้แต่ว่าถ้าตามตำราโบราณเนี่ย ก็น่าที่จะต้องเป็นโบตันดอกใหญ่นะคะแล้วก็จะมีโบตันอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นใบเล็กๆสั้นๆแล้วก็มีหลักสีอันนั้นก็เป็นไม้นอกที่นําเข้ามานะคะแต่จริงๆชื่อโบตันน่ะมันเขาก็คงเป็นไม้ที่มาจากประเทศจีนแหละแต่มันเข้ามาอยู่ในไทยนานมากนะคะแล้วก็มีการจับสังเกตจากคนที่ปลูกเลี้ยงว่าสามารถที่จะ มีคนณสมบัติเป็นว่านได้เพราะว่าการมีคนณสมบัติเป็นว่านเนี่ยถ้าในหนังสือตำราเก่าจะถูกกําหนดโดยองค์พระฤาษีนะคะว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นว่านหรือไม่ใช่ว่านนะคะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่านบทตันหรือว่านปู่ย่าว่านมงคลในตำราเก่านะคะ ตานเวลากรสมุนภัยกข็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับว่านโบตันแต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ